สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ubisoft Animus อีกครั้งนะครับ และในตอนที่ สิบเจ็ด นี้ เราจะมาพาคุณลัดฟ้าไปชิคาโกเพื่อติดตามภารกิจการล่าหาความจริง และการแก้แค้นของพ่อมดยุคใหม่ โลกที่ทุกอย่างเชื่อมโยงกันด้วยข้อมูล โลกของแฮกเกอร์ ใน Watch Dogs เจาะระบบล่าดับแค้น ไปรับชมกันได้เลยครับ วันหนึ่งในชิคาโก ไอเดนเพียส กับคู่หูของเขา เดเมียนแบงค์กำลังจะก่อการใหญ่ด้วยการแฮ็กระบบเพื่อดูดเงินจากธนาคารออนไลน์ที่โรงแรมเมอร์ลอตทุกอย่างกำลังไปได้สวย กระทั่งเดเมียนพบกับแฮกเกอร์อีกคนเจาะระบบเข้ามาเหมือนกัน เขาเลยคิดว่าจะหาตัวแฮกเกอร์คนนั้น โดยไม่ฟังคำเตือนของไอเดนว่าอย่าออกนอกแผนที่วางไว้ กระทั่งระบบรักษาความปลอดภัย ได้เตือนภัยเจ้าหน้าที่ในโรงแรม แล้วแผนการของทั้งคู่ก็ต้องล่มไปทำให้มีการส่งคนออกไปสังหารแฮกเกอร์ทั้งสอง ผลลัพธ์คือเดเมียนได้รับบาดเจ็บจนขาพิการ ส่วนไอเดนถูกมือปืนยิงใส่รถที่มีหลานสาวนั่งอยู่ด้วย จนรถพวกเขาพลิกคว่ำและเป็นเหตุให้หลานสาวของไอเดนต้องเสียชีวิต ตัวของไอเดนรอดชีวิตมาได้ เขาให้สัญญากับตัวเองว่าจะปกป้องครอบครัวที่เหลือของเขา คือน้องสาวกับหลานชาย และจะล้างแค้นคนที่บงการมือปืนให้ได้ สิบเอ็ด เดือนต่อมา ไอเดนออกล่าตัวมอริส เวกา มือปืนผู้เป็นคนลั่นกระสุนสังหารหลานสาวของเขาจนพบ โดยมีแฮกเกอร์สาวที่ชื่อ Bad Boy เซเว่นทีน หรือคาร่าลิวคอยช่วยเหลือ แต่มอริสก็ไม่ได้ปริปากว่าใครช่วยเหลือบงการทั้งนั้น เอเดนจึงให้ผู้ช่วยของเขาอีกคนที่ชื่อจอร์ดี้ชิน เอาตัวมอริสไปกักตัวไว้ก่อน ไม่นานเดเมียนก็ติดต่อมาหาไอเดนอีกครั้ง เพราะเดเมียนยังคงติดใจเรื่องของแฮกเกอร์อีกคนที่เข้ามาขวางพวกเขาตั้งแต่งานปล้นโรงแรมเมอร์ลอตและอยากที่จะตามตัวให้พบเพื่อสืบหาต้นตอคนบงการที่เป็นเหตุให้พวกเขาทำงานครั้งนั้นพลาดไป แต่เดเมียนจำเป็นต้องพึ่งพาไอเดนให้ร่วมมือด้วย ซึ่งไอเดนได้ปฏิเสธคำขอของเขาทำให้เดเมียนต้องใช้ไม้แข็งคือการจับตัวนิโคลน้องสาวของไอเดนเอาไว้เป็นตัวประกัน เพื่อบังคับให้เขายอมทำตาม โชคดีที่แจ็คสันหลานชายของเขาหนีรอดไปได้ แล้วเอเดนก็ตามตัวเขาพบได้ในไม่นาน และฝากเขาให้นักบำบัดดูแลก่อนชั่วคราว ไอเดนต้องทำตามคำสั่งของเดเมียนในการออกล่าแฮกเกอร์อีกคน จนเขารู้ว่านั่นคือฝีมือของเดลฟอร์ดเวดซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊งขาใหญ่ ผู้กุมข้อมูลของพลเมืองเกือบทุกคนในชิคาโกทำให้ทางการไม่กล้าที่จะทำอะไรเขา ไอเดนได้ตัวอย่างข้อมูลส่วนหนึ่งมาจากเซิร์ฟเวอร์ของเวด แต่ข้อมูลนั้นก็ถูกเข้ารหัสไว้อย่างซับซ้อน เกินกว่าความสามารถของคลาร่า ทำให้ไอเดนต้องออกตามหาแฮกเกอร์มือพระกาฬที่ชื่อเรมอนเคนนี่หรือทีโบนให้มาช่วยเจาะรหัสของระบบดังกล่าว ไอเดนออกตามหาและซื้อใจให้เคนนี่มาช่วยเขาได้ แต่เมื่อเขาพยายามจะบุกเข้าไปขโมยข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์ที่เหลือของเวด เขาก็ได้พบว่ามีแฮกเกอร์อีกคนได้ชิงตัดหน้าขโมยข้อมูลของเวดทั้งหมดไปแล้ว โดยชื่อของแฮกเกอร์คนนี้คือ เจ บี Markovich หรือ Default ซึ่งนอกจากจะขโมยข้อมูลที่ไอเดนต้องการแล้ว เขายังส่งไฟล์เสียงเพื่อเผยว่าตัวของคลาร่าเป็นคนที่สะกดรอยตามทั้งเดเมียนและไอเดนหลังเหตุการณ์ที่โรงแรมเมอร์ลอตทำให้ไอเดนจึงตัดขาดความสัมพันธ์กับเธอทิ้งเสีย อย่างไรก็ตามไอเดนและทีโบนได้แกะรอยจนสามารถตามตัว Default ได้ในผับแห่งหนึ่ง และกู้เอาข้อมูลที่ต้องการมาทั้งหมด รวมถึงทำให้เขารู้ว่าน้องสาวของเขาถูกจับตัวไว้ที่ไหน ไอเดนบุกไปช่วยนิโคลแล้วพาน้องสาวรวมถึงหลานชายของเขาออกไปนอกเมือง ถึงจุดนี้ไอเดนและนิโคลต้องบอกลากัน โดยไม่รู้ว่าจะได้พบกันอีกหรือไม่ เพราะไอเดนจะต้องกลับเข้าไปในเมืองและปิดบัญชีคนที่บงการมือปืนที่สังหารหลานสาวของเขาให้ได้ ในไม่ช้าทีโบนก็บอกความจริงไอเดนว่า คนบงการมัวริสให้ออกล่าเขา ก็คือเจ้าพ่อแห่งเมืองชิคาโกที่ชื่อเดอร์มอตควินผู้เป็นเจ้าของโรงแรมเมอร์ลอตนั่นเอง ไอเดนบุกกลับไปที่โรงแรมนั้นอีกครั้ง เพื่อเผชิญหน้ากับควินซึ่งทั้งชราและเจ็บป่วย ไอเดนแฮกอุปกรณ์คุมการเต้นหัวใจ จนควินจะสิ้นใจในไม่ช้า แต่ก่อนตายเขาได้บอกความจริงกับไอเดนว่า การสั่งฆ่าครั้งนั้นเป็นการเข้าใจผิด เพราะควินคิดว่าทั้งสองคนจะแฮกเข้ามาขโมยคลิปลับที่เทศมนตรีโดโนแวนรัชมอร์พลั้งมือฆ่าเลขาของตัวเอง เพราะเธอขู่ว่าจะเปิดโปงเรื่องที่เทศมนตรีร่วมมือกับควิน และควินก็ใช้คลิปนี้ข่มขู่รัชมอร์มาโดยตลอด แต่ความจริงทั้งไอเดนและเดเมียนต้องการแค่ขโมยเงินเท่านั้น ไอเดนดาวน์โหลดคลิปนั้นมาได้ และเขาก็ได้รู้จากเดเมียนว่าตัวของคลาร่าพยายามจะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด ด้วยการช่วยนิโคลเพื่อไถ่บาปที่เธอแอบทำงานให้กับควิน ไอเดนรีบไปที่สุสานที่ฝังศพหลานสาวของเขา ที่นั่นเขาได้พบกับคลาร่า แต่มันก็สายเกินไป เพราะสมุนของควินที่ถูกสั่งการมาก่อนหน้า ได้ลั่นกระสุนดับชีพเธอสำเร็จ ไอเดนกลับไปที่ซ่อนของทีโบนอีกครั้ง เพื่อทำการอัปโหลดคลิปลับของเทศมนตรี ซึ่งนั่นจะทำให้ทีโบนต้องหนีออกจากเมือง แต่ก่อนที่จะจบเรื่องไอเดนจะต้องตามหาตัวเดเมียนให้พบ เขาขอให้ทีโบนช่วยเขาด้วยการอัปโหลดไวรัสที่ทำขึ้นเองไปบนระบบ ซี ที โอ เอส เพื่อเปิดช่องให้เขาเจาะระบบเข้าไปได้ จนทำให้เกิดไฟดับครั้งใหญ่ และทำให้รู้ที่อยู่ของเดเมียน ว่าเขาซ่อนตัวอยู่ในประภาคารทิศตะวันออก ไอเดนบุกไปเพื่อเผชิญหน้ากับอดีตคู่หูของเขา จนท้ายที่สุดไอเดนสามารถฝังกระสุนใส่หัวของเดเมียนได้สำเร็จ หลังจากนั้นเขาได้ทบทวนอดีตที่ผ่านมา แล้วปฏิญาณตนว่าเขาจะใช้พลังแฮกเกอร์ของเขาเพื่อเปิดโปง ปกป้อง และลงทัณฑ์ใครก็ตามหากจำเป็น หลังจากเหตุการณ์นั้น เทศมนตรีรัชมอร์ก็ฆ่าตัวตายจากคลิปลับที่เปิดโปงการกระทำของเขา ส่วนชะตากรรมของมัวริสนั้น ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะฆ่าเขาหรือไว้ชีวิตเขา ไม่ว่าจะเลือกทางไหน ผลลัพธ์ของเกมก็ไม่ต่างกัน สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำคลิปวิดีโอเล่าเรื่องราวของเกม เจาะลึกตัวละครตัวไหนของเกม Ubisoft สามารถบอกมาได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ หากเรื่องนั้นมีเสียงเรียกร้องมากพอ เราจะทำคลิปนั้นออกมาให้ได้ชมกันแน่นอน และอย่าลืมกด subscribe Channel เพื่อรับชมคอนเทนต์ดีๆ ที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand รวมถึงช่องทางน้องใหม่อย่าง Instagram ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ